ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟตลิ่งชัน ไม่แน่ว่าเรียกว่าชุมทางตลิ่งชันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้จะเป็นส่วนที่ใช้ บริการรถไฟฟ้าสายสีแดง ตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ยินวันนี้เขาเรียกว่าสายตะวันตก จากสถานีกลางบางซื่อ มาถึงสถานีตลิ่งชัน ตอนนี้มันเป็นส่วนใต้ดินนะครับ เป็นทางเดินลอด ใต้ดินน่าจะลงมาประมาณ 5 เมตร มี เครื่องปรับอากาศหรือเปล่า แต่มัน ก็เย็นๆนะ ดูน่าจะมีช่อง ให้อากาศออกมาด้วย ผมพูดไปว่า ทำไมประเทศไทย สามารถพัฒนาได้มากกว่าประเทศเพื่อนบ้าน รอบข้าง ก็มีคนมาให้ความเห็นว่า ถ้าไม่มีการคอร์รัปชัน คำว่าการคอร์รัปชันนี่ก็คือ เจ้าที่รัฐและนักการเมืองนะครับ เพราะประชาชนเขาไม่ใช่คำว่าคอร์รัปชัน ประเทศไทยจะเจริญมากกว่านี้ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของรถไฟทางไกลนะครับ รถไฟทางไกล อ๋อ สถานีชุมทางตลิ่งชัน
ไปครับ
ฮะจะไปรถไฟสีแดง
แดงเข้าด้านใน
เดี๋ยวโดนนี่ก่อน ไปไกลสุด ประจวบคีรีขันธ์ ไม่อันนี้ก็เป็น ส่วน พิพิธภัณฑ์เล็กๆ เขาไม่ให้จับนะครับ รถไฟของประเทศไทยก็มีมา100 กว่าปี ตั้งแต่สมัย ในหลวงรัชกาลที่ 5พูดถึงรถไฟมันก็จะมี ที่กำลัง รอคอยกันอยู่ก็คือรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพมหานครนครราชสีมาหรือโคราช ก็ไม่ทราบว่าจะแล้วเสร็จตอนไหนนะครับเพราะว่าการก่อสร้าง มันเป็นของใหม่ แล้วคนไทยก็ ทำเอง เครื่องไม้เครื่องมือเราก็อาจจะ ยังไม่พร้อมเพราะว่าเครื่องจักรใหญ่ๆทั้งนั้น มันต้องใช้ เทคโนโลยี คือเรามีวัตถุดิบนะครับเรามีเหล็ก เรามี ปูนซีเมนต์ แต่เราไม่มีแรงงานกับเครื่องจักรใหญ่ ยอมรับนะครับว่าคนไทยไม่ทำงานก่อสร้างนะครับ ดูนะฮะ สถานีรถไฟนะ ออกจากกรุงเทพมหานคร จะไปสุดสถานีสุดท้ายคือสถานีบูกิตสุไหงปาดี ไปออกสุไหงโกลก น่าเป็น ไม่ใช่ดิ สถานีสุดท้ายเป็นสถานีสุไหงโกลกนะครับ ผมก็ยังไม่เคยนั่งรถไฟไปเที่ยวภาคใต้ ผมเคยนั่งไปไกลสุดก็คือไปแค่ จำได้ตอนนั้นน่าจะไปแค่หัวหิน ดีนะครับ ก็มีรถไฟทางต่อไปคือรถไฟไปจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดไม่มีนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ